หลักคำศาสนาที่แท้จริง แต่กลับมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเซ่นสังเวย เลือดสัตว์เพื่อปลุกพลังงานจากวิญญาณที่ชั่วร้าย นายช่างอินคิดว่าเขาจะสามารถควบคุมพลังงานเหล่านี้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อพระพุทธรูปสร้างเสร็จและมีการฉลองใหญ่โตในหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมในความงดงามขององค์พระ แต่ในคืนแรกที่แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องลงมา ชาวบ้านบางคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบประหลาดดังมาจากพระอุโบสถ เสียงนั้นเหมือนกับคนเรียกให้เข้าไปใกล้ๆ ไม่นานนัก คนแรกที่หายตัวไปคือพรานหนุ่มชื่อทิดแดง เขาออกไปล่าสัตว์ในป่า และเดินผ่านวัดในคืนที่พระจันทร์สว่าง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเขาอีกเลย หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านอีก